สวัสดียามบ่ายค่ะทุกท่านคะ มานั่งดื่มกาแฟในสวนค่ะ วันนี้อากาศดีดีค่ะทุกคนคะ ฝน ตกที่นี่ก็ปรอยๆค่ะทุกท่านคะไม่แรง แบบวิ่งผ่านนะคะทุกท่านไม่เหมือนที่อื่นค่ะทุกคนคะ ที่อื่น บางที่ก็หนักเลยก็มีค่ะ เห็นน้องๆหลายท่านบอกเนาะแต่ที่นี่ ไม่มีค่ะได้แต่ครึ้ม ตกก็แบบฝนวิ่งผ่านนะคะทุกคนคะ ป้าจุ๊บว่าจะมาซ้อมร้องเพลง ทองคำ ให้คุณยายฟังค่ะแต่ว่า เพลงที่สัญญากับคุณยายไว้เมื่อวานนี้ว่าจะร้องเพลงบ้านทรายทองให้ฟังยังไม่ได้ไปซ้อมเลยค่ะทุกท่านคะ วันนี้ว่าไปเจอเพลงคนเดียวในดวงใจก็เลยจะเอามาซ้อมเพราะว่าเราเคยฟังแล้วมันก็ยังติดหูเราอยู่เนาะก็เลยว่าจะลอง ร้องดูนะคะว่าจะไหวไหมสำหรับเพลงนี้เนาะ ถ้าไหวก็จะท่องจำเนื้อเพลงนี้แล้วก็เอาไว้ร้องให้คุณยายฟังค่ะ มันมีอยู่หลายเพลงที่คุณยายท่านชอบค่ะแต่ป้าจุ๊บร้องไม่ได้เพลงที่ท่านชอบมากที่สุดก็คือเพลง แหวนทองเหลืองแต่ป้าจุ๊บไม่รู้เนื้อเพลงเดี๋ยวจะไปหาดูในเน็ตใหม่ค่ะแล้วก็ ตอนที่ท่านยังพูดอยู่เนาะ ปีแรกๆที่ป้าจุ๊บมาทำงานด้วยน่ะท่านจะร้องเพลงส่วนเกินค่ะท่านจะร้องมีเสียงด้วยแล้วก็ ฮัมในลำคอนะคะทุกท่านคะ แต่ว่า ฮึมฮึมฮัมฮัมในลำคอนี่จะบ่อยค่ะ บ่อยมากแทบจะทุกวัน อยู่เป็นปีนะคะแต่ว่าร้องให้มีเสียงแบบเป็นเสียงร้องเพลงเนี่ยไม่ค่อยจะได้ยิน แต่ในลำคอน่ะ บ่อยค่ะก็จบเนื้อเพลงเหมือนกันแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่ง เรียกพี่ได้ไหม เนี่ยที่คุณยายท่านชอบแต่ว่าป้าจุ๊บร้องไม่เป็นค่ะเพลงเรียกพี่ได้ไหม ของคุณอะไรสดใสน่ะ มันเป็นเพลงลูกทุ่งแล้วป้าจุ๊บไปไม่ถูก เราชินกับเพลงทองคำเนาะบทเพลงทองคำน่ะ มันไม่ไปนะไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าก็จะพยายามนะเพื่อที่จะ ให้คุณยาย จำได้เนาะว่าท่านเคยชอบเพลงนี้เดี๋ยวป้าจุ๊บจะรื้อฟื้นความหลังให้คุณยายแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะทุกท่านเนาะ เผื่อมันจะช่วยได้แต่เท่าที่เห็นมาเนี้ยหลายๆวันที่ป้าจุ๊บทำมาเนี่ย ร้องเพลงให้ฟัง หรือว่าพาท่านฟ้อนรำ อย่างเงี้ยท่านก็สดชื่นนะคะทุกคนถึงแม้ท่านจะไม่พูดแต่เราถามนี่ท่านพยักหน้ารับ พยักหน้ารับแล้วเราก็ชวนท่านทำตามนะท่านก็ทำตามนะแสดงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกำลังจะดีขึ้นเนาะอาจจะแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะทุกคนมันอาจจะไม่ หวือหวาเนาะแต่มันก็จะ ค่อยๆค่อยๆไปเนาะ เดี๋ยวป้าจุ๊บจะร้องเพลงคนเดียวในดวงใจดูนะคะทุกท่านจะซ้อมนะคะเอาเนื้อมากางเลยค่ะเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ นี่ จดมาอย่างดีเลยค่ะ แต่ไม่รู้จะร้องได้ไหม ลองดูนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนคะถ้าเกิดว่าป้าจุ๊บร้องไม่เพราะก็ยกโทษให้ด้วยนะคะ เอาแล้วนะคะ ไม่มีดนตรีนะคะทุกคนคะป้าจุ๊บไม่ใส่ดนตรี รอฟังนะคะ เธอ มาจากไหน เธอจะเป็นใคร ฉันไม่เคยคิด รู้ แต่บัดนี้ เธอมาสถิต มาอยู่ใกล้ชิด ในดวงใจฉัน เธอ มาจากไหน มาจากดินพื้นใด หรือจากสวรรค์ ฉัน ก็จะรักเธอเท่ากัน ไม่เคยจะหวั่น แม้คำนินทา คนเดียวเท่านั้น ในชีวิต คนเดียวสนิท แนบอุรา คนเดียวที่ฉันบูชา ยอดปรารถนา คนเดียวในโลก เธอ มาจากไหน เธอจะเป็นใคร ฉันถือเป็นโชค แม้ รักเธอแล้ว ฉันต้องเศร้าโศก เป็นคนโชคร้าย ในโลกก็ยอม อันนี้มันก็จะเป็นท่อน